ไม่เลี้ยงแล้ว ไม่ต้องมาอยู่บ้านมะ ไปเลย ไปเลยขนเสื้อผ้าไปเลย ไม่เลี้ยง ข้าวไม่ต้องกินดีแล้วไม่ต้องเปลือง ไม่ต้องพาไปหาหมอด้วย ไม่ต้องทำท่าเลย ไม่ต้องพาไปหาหมอข้าวก็ไม่ให้กิน เลี้ยงมาห้าปี อยู่ดีๆ ไปอยู่บ้านคนอื่น บ้านช่องไม่กลับ อะไร บ้านช่องไม่กลับ ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน แล้ว ขอโทษก่อนแล้ว มาขอโทษก่อน ขอโทษก่อน มาแล้ว ถ้าไม่งั้นไม่ต้องกินข้าวนะวันนี้มาไม่ให้กินข้าว แมวเลียก็ไม่ให้กิน ขนมแมวเลียก็ไม่ให้กิน ทั้งคืน มากินข้าวบ้านเราแล้วไปอยู่บ้านคนอื่น ไปแล้วไม่ต้องเลี้ยง ไม่ต้องมานั่งมองแบบนั้นเลยไม่ต้องสนใจเลยมาไม่เลี้ยงเลย วันนี้มาไม่ให้ข้าวกิน แล้วก็มาเอาเสื้อผ้าไปด้วย เอาของไปด้วย ไปอยู่บ้านใครก็ไป ไม่เลี้ยง ดีไหม ไม่เลี้ยงดีไหม ไม่ต้องเลี้ยง สองสามวันแล้วนะ ไปกลางคืนไปอยู่บ้านเขา เช้ามามากินข้าวบ้านเรา เสร็จแล้วก็หนีไปอยู่บ้านเขา เรียกก็ไม่ได้ยิน หูเอาไปทำอะไรเนี่ย หูนี่ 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 นี่เรียกทั้งคืน เรียกทั้งตอนเย็น เรียกเข้าบ้าน เลี้ยงมาห้าปี เปลืองข้าว พาไปหาหมอ ผ่าตัดอีก อะไรอีก อืม ไม่ต้องเลี้ยง มาขอโทษก่อน มาขอโทษขอมือ เร็ว ขอมือเร็วค่ะ ถ้าขอมือแล้วให้มาขอโทษมาก่อน ไม่ต้องเลี้ยงดีๆ เออ ปล่อยมัน ปล่อยมันไปเลย ปล่อยมันไปเลย ไม่เลี้ยงแล้ว ไม่เลี้ยงนะวันนี้ไม่ต้องกินข้าว มาเอาเสื้อผ้าไปเลย ไม่กิน ไม่กิน ไม่ให้กิน ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปในบ้าน ไม่ต้องไปบ้านมะ ไม่ต้อง เนาะเลี้ยงคนนี้คนเดียวพอแล้วนะลูกเนาะ โอเคมาเลี้ยงหนูตัวเดียวก็พอ โอเค